ใครในที่นี้เป็นแบบนี้บ้างคะ วันนี้ฝนตกขี้เกียจจัง โอ้วันนี้อากาศหนาวจังเลยขี้เกียจจัง วันนี้อากาศร้อนจังเลยขี้เกียจจัง สรุปแล้วไม่ว่าจะฤดูไหนๆ คุณก็รู้สึกขี้เกียจได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ คำว่าความขี้เกียจมันมีคำศัพท์ที่ใช้เรียกกันสวยๆในหลักจิตวิทยานะคะว่า low motivation คือภาวะที่จิตใจของเราเนี่ยมีแรงจูงใจต่ำจนทำให้ร่างกายของเราไม่อยากจะทำอะไรเลยค่ะ ยิ่งในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นฤดูฝน ครูเก๋สังเกตว่ายิ่งฝนตก เราเองก็ยิ่งขี้เกียจ บางวันนึกอยากจะลางานซะด้วยซ้ำ ไหนใครเป็นแบบเดียวกันบ้างคะ เพราะว่าเวลาที่ฝนตกนะคะ ร่างกายของเรามันจะหลั่งสารตัวนึงออกมาค่ะ ก็คือสารเมลาโทนิน สารชนิดนี้นะคะ จากการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์สุขภาพ และก็จิตวิทยาเขาบอกว่า ในฤดูฝนเนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่มืดครึ้มทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืน จะส่งผลให้ร่างกายของเรามีระดับเมลาโทนิน ซึ่งเป็นสารที่เป็นสารเคมีในสมองของเราค่ะ สารตัวนี้มันก็เลยจะออกมาทำหน้าที่ในการควบคุมเวลาในชีวิตของเรา ควบคุมการนอนให้มีปริมาณสูงขึ้น ทำให้เราอะรู้สึกง่วง รู้สึกเพลีย รู้สึกอยากจะนอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ยิ่งแบบนี้นะคะ มันก็ยิ่งจะทำให้เราอะเพิ่มเติมความขี้เกียจเข้าไปนั่นเองค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะ ครูเก๋มีวิธีที่เราจะขจัดความขี้เกียจออกไปค่ะ เราจะต้องหาวิธีขจัด เพราะว่าความขี้เกียจมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเราลองมาดูนะคะว่าเราจะมีหลักจิตวิทยาในการกำจัดความขี้เกียจออกไปอย่างไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ เราจะต้องทำให้เรื่องที่เราอยากทำมันอยู่ในระยะเวลาสั้นๆ และก็ง่ายๆค่ะ เพราะบางทีนะคะ การที่เราขี้เกียจน่ะ มันเป็นผลมาจากสมองของเราค่ะ เวลาสมองของเราตั้งใจที่จะทำอะไรยากๆ มันจะสั่งร่างกายของเขาของเราค่ะว่ามันยากเกินไป ทำอันนี้มันเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากทำ และนี่แหละค่ะ เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราขี้เกียจ ยิ่งช่วงที่มีวันหยุดยาว พอเรากลับมาทำงานนะคะ ความขี้เกียจมันก็จะตามติดเรามาด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานก็ไม่เดิน เพื่อนร่วมงานไม่รักหลายคนคอมเมนต์ อะไรก็แล้วแต่มันติดตามมาทั้งหมด ทั้งๆที่เรื่องนั้นมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ แต่เราจะดึงมันทั้งหมดเข้ามากองกองสุมๆรวมกันอยู่ในหัวของเรา และทำให้เราอะเพิ่มพูนความขี้เกียจไม่อยากทำงานไปด้วย พูดง่ายๆ เราจะมีสารพัดข้ออ้างที่ไม่อยากจะไปทำงานนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องมีวิธีการที่จะทำให้จิตใจของเราสดใส และก็พร้อมที่จะทำงานอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือต้องตั้งเป้าหมายระยะสั้นค่ะ อาจจะเป็นเป้าหมายรายวันว่าวันนี้คุณจะทำอะไรให้เสร็จบ้าง เขียนมันออกมาค่ะ มีรายการอะไรที่คุณจะต้องทำบ้าง ระดับคุณภาพของงานอยู่ในระดับไหน และเมื่อเมื่อคุณทำแล้วอย่าลืมติ๊กถูกว่าคุณทำมันไปแล้ว ถ้าคุณทำแบบนี้สมองของคุณจะรู้สึกว่าโอเควันนี้คุณมีงานต้องทำสี่งาน งานที่หนึ่งเสร็จแล้วขีดถูก งานที่สองทำแล้วขีดถูก งานที่สามทำแล้วขีดถูก พอเป้าหมายของคุณสำเร็จ คุณจะมีกำลังใจที่จะทำงานอื่นๆต่อไปค่ะ และแน่นอนสมองของเรามันจะเชื่อว่าโอเค อันนี้มันเป็นงานเล็กๆ มันเป็นงานที่ง่ายทำได้สำเร็จเย่ แล้วมันก็อยากทำงานที่ใหญ่ขึ้น พอทำอีกร่างกายของคุณก็จะพร้อมที่จะลุยงานในลำดับที่ต่อต่อไปที่คุณจะตั้งค่ะ รับรองค่ะว่าถ้าคุณทำแบบนี้งานที่คุณรู้สึกว่ามันยากเกินไปหรือมันใหญ่เกินไปหรือมันทำไม่สำเร็จเนี่ย มันจะทำได้ง่ายๆด้วยการที่คุณหลอกสมองว่างานชิ้นนั้นมันง่ายๆแล้วมันทำได้แบบรวดเร็วค่ะ ข้อที่สอง เมื่อทำงานเสร็จแล้วสิ่งที่คุณต้องทำในลำดับต่อไปคือคุณต้องให้รางวัลตัวเองค่ะ สิ่งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนขี้เกียจแค่ไหนแต่เชื่อเถอะว่าจริงๆแล้วคนเราอ่ะมีเรื่องที่ขยันอยู่สองเรื่องค่ะ หนึ่ง เรื่องกิน สอง เรื่องนอน อ่า ครูเก๋ไม่ได้ว่าใครด้วย ครูเก๋นี่แหละ ครูเก๋เป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าเราอ่ะจะขจัดความขี้เกียจแล้ว เราก็ต้องให้รางวัล เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะจูงใจเราได้ดีก็อาจจะเป็นเรื่องกินกับเรื่องนอนนี่แหละใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องใช้เรื่องขยันเข้ามาเป็นแรงจูงใจอ่ะ มันอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าคุณให้รางวัลคุณเป็นเรื่องกินกับเรื่องนอนเข้ามา mission นั้นมันจะทำสำเร็จได้ง่าย ให้คุณลองบอกตัวเองไปเลยว่า ถ้าวันนี้ฉันทำงานนี้ได้สำเร็จ เย็นนี้ฉันจะไปกินหมูกระทะ หรือถ้าหมูกระทะมันอาจจะทำให้คุณอ้วน หรือว่ามันเป็นการที่มันยุ่งยากเกินไป คุณอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเล็กๆ โดยการบอกว่าฉันจะกินชาไข่มุกสักหนึ่งแก้ว หรืออะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ครูเก๋พูดในสิ่งที่ครูเก๋ชอบ แต่ครูเก๋ก็ขึ้นอยู่กับคุณเองว่าคุณจะให้รางวัลกับตัวเองเป็นอะไร ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย ยิ่งใหญ่มากมายก็ได้ค่ะ สมองของเราอะประเมินมูลค่าไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราได้รับมามากหรือน้อย แต่มันจะรู้สึกดีใจและยินดีเวลาที่เรามีความสุขและเราได้รับรางวัลนั้นๆค่ะ นี่เป็นหลักจิตวิทยาในการหลอกสมองนะคะว่าคุณทำสำเร็จคุณได้รางวัล สมองก็อยากจะทำงานต่อไปให้สำเร็จเพื่อจะได้รางวัลและกระตุ้นให้มีไฟในการที่จะทำเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้รับรางวัลนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ถ้าคุณอยากทำงานให้สำเร็จขจัดความขี้เกียจ คุณจะต้องมีเอ่อผู้นำ อ่า ไม่ใช่ผู้นำสิ เขาเรียกว่าอะไร แบบอย่างที่ดีในการทำงานค่ะ มีบุคคลที่คุณน่ะจะเอามาเป็นต้นแบบเป็น role model เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณมีใครสักคนที่คุณมองว่า โอ้ คนนี้เก่งจัง คนนี้ทำไมทำงานได้เลิศ คนนี้ทำไมเขาไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คนนี้ทำไมเขาประสบความสำเร็จ คนนี้ทำไมเขารวยจัง คนนี้ทำไมบุคลิกภาพเขาดี ใดๆก็แล้วแต่ที่คุณชื่นชมใครสักคน แล้วคุณเอาเขามาเป็น role model สิ่งนี้จะกระตุ้นให้คนคุณเองมีไฟ อยากจะพัฒนาให้เป็นเหมือนเขา ฟังดีๆนะคะ ครูเก๋ไม่ได้กำลังพูดให้คุณเอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ว่าทำไมคนนี้ดีจัง แล้วก็มาด้อยค่าตัวเองว่าทำไมฉันไม่ดีไม่เก่งเท่าเขาไม่ใช่ ตีความหมายดีๆนะ เราต้องมองคนสำเร็จ มองคนที่เป็นเจ้านายเรา เพื่อนร่วมงานเรา พ่อแม่พี่น้องเรา ว่าเขาอะทำยังไงถึงประสบความสำเร็จ เอาแนวคิด เอาวิธีการ เอาหลากหลายวิธีของแต่ละคนมาหลอมรวม แล้วก็กลายมาเป็นเราค่ะ สิ่งนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะเรามีต้นแบบที่ดีค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เราจะต้องเลือกคบเพื่อนร่วมงานที่จะสนับสนุนเรา คุณคะ เรากำลังพูดถึงจิตวิทยาที่จะกำจัดความขี้เกียจ ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนขี้เกียจเหมือนกัน โอ้โห จบเห่แน่นอน เพราะว่าการที่คุณทำงาน แล้วงานคุณยังไม่เดินไม่คืบหน้าไปไหน แล้วเพื่อนร่วมงานคุณก็ไม่ช่วยอีก เพราะเขาก็ขี้เกียจ มันยิ่งจะบั่นทอนคุณ และก็ทำให้คุณพลอยขี้เกียจ และงานนั้นก็ยิ่งไม่เสร็จไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีเพื่อนร่วมงานที่สนับสนุนคุณ กระตุ้นคุณ ช่วยคุณให้มีความขยัน มีความจริงจัง มีความตั้งใจที่จะทำงาน และที่สำคัญนะคะ คนเหล่านี้แหละค่ะ เวลาที่คุณเห็นว่าเขามีการวางแผนงานที่ดี มีการทำงานที่สำเร็จรุ่ล่วง คุณจะอยากเป็นแบบเขา และก็เวลาที่คุณมีปัญหาเขาจะให้คำแนะนำคุณได้เป็นอย่างดี เมื่อคุณแก้ปัญหางานต่างๆได้อย่างทันท่วงที คุณก็จะไม่รู้สึกว่างานมันยาก มันก็จะทำให้คุณอยากทำงานชิ้นนั้นค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะสามารถใช้หลักจิตวิทยาเหล่านี้ในการกำจัดความขี้เกียจได้ ใช้แล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง เอามาพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครมีวิธีการกำจัดความขี้เกียจที่กำลังทำอยู่ใช้อยู่ แล้วมันเกิดผลยังไงก็สามารถมาพิมพ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เผื่อเพื่อนคนอื่นที่ผ่านเข้ามาในช่องนี้แล้วเขามาฟัง เขาจะได้มาเห็นว่ามีวิธีการที่หลากหลายที่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบแล้วก็กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่นค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ